อาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออส สองพัน นายจากทั่วประเทศ ออกปฏิบัติการ Big Cleaning ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา หลังนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย และอธิบดีกรมการปกครองนำกำลังเสริมทำความสะอาดพื้นที่หลังเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ ซึ่งส่งผลให้บ้านเรือนประชาชน สถานที่ราชการ ห้างร้าน รวมถึงยานพาหนะเสียหายอย่างหนัก โดยบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พลเรือนและกองทัพบก เพื่อเร่งฟื้นฟูพื้นที่สาธารณะ ถนนสายหลัก สายรอง ตลาด และย่านการค้าสำคัญ ให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว กำลังพลอสได้ร่วมทำความสะอาด เก็บกวาดถนน เคลียร์สิ่งกีดขวาง เปิดทางระบายน้ำ รวมถึงล้างทำความสะอาดเส้นทางที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้เส้นทางได้ตามปกติ และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับพื้นที่สาธารณะหลังน้ำลด ทางนี้เจ้าหน้าที่อสยังคงปฏิบัติภารกิจต่อเนื่อง โดยจะเร่งเคลียร์พื้นที่ฟื้นฟูให้ครอบคลุมทุกจุดที่ได้รับผลกระทบ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน เจ็ดถึงสิบ วันครับ